ดิจิมอนดีๆที่พวกเด็กๆได้เจอนี่มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนาะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนภาคเทมเมอร์นั่นเองนะครับมาในหัวข้อที่เคยทำของภาคหนึ่งกับภาคสองไปนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าดิจิมอนพวกพ้องของเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าในภาคเทมเมอร์เนี่ยอย่าเรียกว่าพวกพ้องแบบว่าขนาดนั้นเลยครับผมให้เรียกว่าดิจิมอนญาติดีละกันนะครับเออก็คือว่าในภาคหนึ่งผมจำได้ว่าเราเคยเล่าเรื่องของพวกแบบโฮเอมอนใช่ไหมพิโคโลมอนอะไรพวกนี้เป็นดิจิมอนที่เข้ามาช่วยพวกเด็กๆจริงๆนะครับแต่ว่าพอเป็นภาคสองปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแค่ดิจิมอนที่แบบว่าเอ้ยเป็นเพื่อนกันอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าภาคสามเนี่ยยิ่งดีกรี drop ลงไปนะครับในความหมายก็คือว่าพวกเด็กๆเนี่ยเขาแข็งแกร่งซะจนไม่ต้องให้แบบดิจิมอนอะไรต่างๆนานามาช่วยแล้วนะครับเออแต่ว่ามันก็ยังมีดิจิมอนที่เรียกว่าญาติดีนะครับกับพวกเด็กๆที่อ่าในภาคเทมเมอร์ที่เดินทางไปที่โลกดิจิตอลอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมเนี่ยพยายามคัดออกมาแล้วนะครับผมก็ได้ทั้งหมดแปดตัวด้วยกันนะครับเป็นดิจิมอนที่ไม่ทำร้ายพวกเด็กๆเนาะเป็นดิจิมอนที่รู้สึกว่าเอ้ยเป็นดิจิมอนที่ดูดีจังเลยนะครับแล้วพอพวกเด็กๆไปเจอปุ๊บเนี่ยก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกิดขึ้นเออต้องถือว่าเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะโอเคละกันนะครับผมโอเคทั้งแปดตัวนั้นมีตัวอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับผมตัวแรกก็คือคุรุมอนนั่นเองนะครับผมคุรุมอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีบทบาทยาวนานมากเพราะว่าเป็นดิจิมอนที่มีความสำคัญเนาะแต่ว่ามองในเชิงดิจิมอนที่เป็นอ่าดิจิมอนในโลก digital world นะครับที่มีความเป็นเพื่อนพ้องกับเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยคุรุมอนจะต้องถูกจัดเข้ามาแน่นอนนะครับที่จริงเนี่ยเขาได้เจอกับพวกเด็กที่อ่าโลกแห่งความเป็นจริงก่อนนะครับแล้วก็ไปยังโลกดิจิตอลเนี่ยก็เพื่อไปตามหาคุรุมอนเออคือมันมี story ที่แบบว่าเป็นแน่นแฟ้นนะครับเป็นเพื่อนพ้องที่แบบว่าที่ดีของทั่วทาคาโตะนะครับก็เลยคิดว่าเออน่าจะเหมาะกับการที่เอาเข้ามาอยู่ในคลิปนี้นะครับผมตัวที่สองนะครับกับตัวที่สามเจอพร้อมกันนะครับก็คือตอนเจอตอนที่ไปโลกดิจิตอลแล้วก็คือเป็นจิจิมอนกับบาบามอนนั่นเองนะครับจิจิก็คือคุณปู่คุณตาใช่ไหมส่วนบาบะก็คือคุณย่าคุณยายอะไรอย่างนี้ไปนะครับซึ่งก็คนที่ได้เจอกับจิจิมอนกับบาบามอนเนี่ยจะเป็นฮิโรคาสึเคนตะแล้วก็รุกินะครับซึ่งสามคนนี้เขาก็พลัดหลงกับพวกทาคาโตะกับพวกเจนเลียนะครับแล้วก็มาเจอกับจิจิมอนกับบาบามอนเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันมันเป็นหมู่บ้านที่มีความแบบว่าเงียบเหงาซะเหลือเกินนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าลมพายุพัดเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็พวกบ้านของจิจิมอนกับบาบามอนเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทนแรงลมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พอพวกรุกิมาเจอกับจิจิมอนกับบาบามอนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทึ่งก่อนเลยว่าไอ้สองตัวเนี่ยมันเป็นร่างสุดยอดนะครับผมเออถือว่าเป็นดิจิมอนที่ดูแบบว่าไม่ค่อยจะประสีภาษาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอดูจากโปรไฟล์แล้วเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งใช้ได้เลยนะครับโดย story การเจอกับจิจิมอนกับบาบามอนเนี่ยตอนแรกพวกฮิโรคาสึกับเคนตะเขาก็คิดว่าเป็นดิจิมอนชั่วร้ายหรือเปล่านะครับระแวงนิดนึงแต่ว่าพอเห็นไอ้สองคนนี้แบบตีกันแบบว่าสนุกสนานบ้าบอคอแตกนะครับก็รู้สึกว่าเออดิจิมอนที่แบบว่าโหดๆดิจิมอนที่แบบชั่วร้ายมันคงไม่ทำอะไรติงตองแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าจิจิมอนกับบาบามอนเนี่ยเขามีการตีกันด้วยนะครับผัวเมียตีกันอะไรอย่างนี้เล่นกันเพื่อแบบว่าแก้เบื่อนะครับแต่ว่าอีก story นึงที่ รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอบอุ่นก็คือว่าฮิโรคัตสึกับเคนตะเนี่ยเขารู้สึกว่าตัดสินใจแล้วว่าจะให้จิจิมอนกับบาบามอนเนี่ยเข้ามาเป็นดิจิมอนคู่หูของเขานะครับก็มีการบอกเลยว่าเนี่ยสอนก๊าซลัชสอนการแปลงร่างในการต่อสู้นู่นนี่นั่นนะครับไปไปมากลายเป็นการเล่นสนุกโดยที่ว่าฮิโรคัตสึกับเคนตะกลายเป็นดิจิมอนของจิจิมอนกับบาบามอนซะอย่างนั้นเลยครับโอ้ยงง <laughs> ดูตรงนี้แล้วแบบว่าเออเล่นอะไรกันวะเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกิก็อ่ะทนไม่ไหวแล้วต้องมาตามตัวฮิโรคัตสึกับเคนตะไปนะครับแล้วก็ทั้งสามคนนี้ก็ได้จากจิจิมอนกับบาบามอนไปนะครับโดยที่ว่าทิ้ง story สนุกๆไว้ให้นะครับผมว่าเออเนี่ยครั้งหนึ่งเคยเจอพวกเด็กๆจากโลกมนุษย์ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากที่ทุกคนจากไปแล้วจิจิมอนกับบาบามอนก็ตีกันต่อด้วยประการฉะนี้นั่นเองครับผม เออนะต่อมานะครับผมตัวที่สี่ของคลิปนี้ก็คือซึจิดารุมอนนะครับซึจิดารุมอนเนี่ยคิดง่ายๆครับมันคือยูคิดารุมอนในเวอร์ชันสีน้ำตาลครับผมเออยูคิดารุมอนก็คือสร้างจากหิมะตัวส่วนซึจิดารุมอนเนี่ยสร้างจากดินเหนียวนะครับผมมันคิดง่ายๆอย่างนี้นะส่วนซึจิดารุมอนเนี่ยมาเจอได้ยังไงนะครับก็คือต่อจาก story ที่พลัดหลงกันเมื่อกี้นะครับลูกิฮิโรคาสึเคนตะไปเจอกับจิจิมอนบาบามอนแต่ว่าทาคาโตะเจนเลียจูริเนี่ยมาเจอกับพวกแบบหมู่บ้านของซึจิดารุมอนนะครับแล้วก็ซึจิดารุมอนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีภัยคุกคามอันนึงนะครับก็คือเป็นมอไซค์เบฮิมอสนั่นเองนะครับซึ่งไอ้มอไซค์เบฮิมอสเนี่ยมันไม่ใช่ดิจิมอนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับมาสร้างความวุ่นวายให้กับหมู่บ้านของซึจิดารุมอนนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นการบุกของมันมาณตรงนั้นเลยนะครับก็คือมันบุกเข้ามาโจมตีโจมตีโจมตีแล้วก็พวกทากาโตะกับเจเลียเนี่ยก็เข้าไปช่วยนะครับแล้วก็มีการรู้ว่าอ๋อไอ้มอไซค์คันนี้มันคือมอไซค์ที่สามารถควบคุมคนขับได้นั่นเองนะครับซึ่งคนที่โดนควบคุมไปก็คือกิลมอนนะครับกิลมอนเนี่ยเข้าไปช่วยโจโรมอนนะครับโจโรมอนก็คือเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งอ่าเป็นคล้ายๆแบบดิจิมอนทารกเนาะที่เหมือนกับถูกมอไซค์ตัวนี้ควบคุมไว้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็กิลมอนช่วยสำเร็จปุ๊บกิลมอนก็ถูกควบคุมพอถูกควบคุมเสร็จปุ๊บไอ้พวกเลโอมอนก็พยายามที่จะเข้าช่วยนะครับแต่ว่าช่วยไปช่วยมาก็หลุดจากมอเตอร์ไซค์จนได้นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าคนที่สามารถควบคุมมอเตอร์ไซค์นี้ได้ก็คือเบลเซฟมอนนั่นเองนะครับเบลเซฟมอนเนี่ยก็คือเป็นร่างพัฒนาจากอิมมอนนะครับซึ่งใน story ของตอนนี้เราจะได้รู้เลยว่าอ๋ออิมมอนเนี่ยเขายอมขายวิญญาณให้กับปีศาจเพื่อที่จะมากลายเป็นดิจิมอนปีศาจอย่างเบลเซฟมอนนะครับแล้วก็เข้ามาฆ่าพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยหลังจากแปลงร่างเสร็จขอตั้งตัวแป๊บนึงนะครับได้มอเตอร์ไซค์เบฮิมอสไปก่อนละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของซึจิดารุมอนนะครับแล้วก็ซึจิดารุมอนเขาก็มีการขอบคุณพวกเด็กๆเนาะที่มาช่วยเหลือนะครับแล้วก็พวกทากาโตะเจนเลียแล้วก็จูริก็จากทุกคนไปด้วยประการฉะนี้เช่นกันครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้เจอกับดิจิมอนที่เรียกว่าญาติดีกับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกอีกแล้วนะครับก็คือจะเป็นคล็อกมอนกับฮากุรุมอนนั่นเองครับคล็อกมอนกับฮากุรุมอนเนี่ยตัวนึงเป็นดิจิมอนคล้ายๆฟันเฟืองเนาะอีกตัวนึงเป็นดิจิมอนที่เป็นนาฬิกานะครับซึ่งคนที่เจอกับไอ้สองตัวนี้ก็คือรูกิฮิโรคาสึแล้วก็เคนตะนะครับเออซึ่งการได้เจอตรงเนี้ยมันก็จะได้เห็นว่าอืมก็มีการปรากฏตัวของอาคิยามะเรียวด้วยนะครับซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้ของเมกาดรามอนนะครับซึ่งเมกาดรามอนเนี่ยเข้ามาปะทะกับพวกเด็กๆโดยที่ว่าไอ้ มีไอ้ฮิโรคัตสึเนี่ยมันไปขยับเข็มนาฬิกาแล้วทำให้เมกาดรามอนปลุกขึ้นมานะครับแล้วก็คอกมอนกับฮากุรุมอนก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับแต่ว่าฮากุรุมอนเนี่ยโดนเล่นงานนะครับทำให้ฟันเฟืองหลุดทำให้ขยับตัวไม่ได้นะครับแล้วคอกมอนก็เอาทำไงดีว่านู่นนี่นั่นนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเรียวก็เข้ามาช่วยนะครับพอเรียวเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จัดการเมกาดรามอนลงได้นะครับหลังจากที่จัดการกับเมกาดรามอนลงเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการนะครับว่าฉันเป็นดิจิมอน Tamer ที่มาอยู่ที่โลกใบนี้นานแล้วนะครับแล้วเรียวเนี่ยก็เข้าไปช่วยไอ้ฮากุรุมอนเนาะเอาฟันเฟืองที่หลุดเนี่ยไปติดให้นะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าเรียวเนี่ยเออเขาก็เป็นคนที่ดีนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือดิจิมอนตรงนี้นะครับซึ่งคล็อกมอนกับฮากุรุมอนเนี่ยดูทรงแล้วเขาก็รู้จักเรียวอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอีกสองตัวนะครับที่นับเข้ามาได้ในคลิปนี้นะว่าเป็นดิจิมอนที่ญาติดีกับเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับแล้วก็อันนี้ผมแถมให้นะครับเรื่องราวของคล็อกมอนกับฮากุรุมอนที่เราจะได้รู้เนี่ยก็คือว่าเขามีการบอกเล่าว่าดิจิมอนที่สามารถโหลดดิจิมอนตัวอื่นในโลกดิจิทัลได้เยอะๆเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วจะสามารถไปที่โลกมนุษย์ได้นะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อผิดๆที่เล่าขานกันมานะครับเรียวเองก็มาบอกว่าเนี่ยมันคือเรื่องราวปรำปรานะครับไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าอย่างตัวเรโนมอนเองเนี่ยก็อาจจะแข็งแกร่งประมาณนึงนะครับแล้วก็ได้ไปเจอกับลูกิได้โดยที่ว่าไม่ต้องโหลดดิจิมอนเยอะแยะอะไรมากมายนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวของอ่าอีกอันนึงนะครับที่เป็น key ของเรื่องเนาะว่าทำไมพวกแบบดิจิมอนบางตัวมันถึงไปโลกมนุษย์ได้นะครับเรียกว่าไปได้ด้วยความบังเอิญครับไม่ใช่เรื่องของการโหลดเยอะๆแล้วก็ไปยังโลกมนุษย์ได้นั่นเองครับผมต่อมานะครับผมตัวที่เจ็ดของคลิปนี้นะครับเป็นเจ้าเก่านะครับในภาคก่อนๆภาคไหนมันโผล่มามันก็เป็นพวกพ้องของเด็กๆที่ถูกเลือกได้นะครับเป็นเพื่อนนั่นเองนะครับก็คือเกโคมอนนั่นเองนะแต่ว่าเกโคมอนในภาคนี้นะครับมาเดี่ยวๆนะไม่ได้มีโอตามามอนกับโทโนซามะเกโคมอนมาด้วยนะครับเกโคมอนที่ปรากฏขึ้นในภาคเทมเมอร์เป็นหมู่บ้านเกโคมอนที่รักการร้องเพลงนะครับแต่ว่าวันหนึ่งต้องถูกคุกคามโดยโอโรจิมอนนั่นเองครับผมโอโรจิมอนเนี่ยเข้ามาคุกคามหมู่บ้านของเกโคมอนนะครับแล้วก็ทำให้พวกเกโคมอนเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขนะครับคนที่จะมาทวงความยุติธรรมให้กับพวกเกโคมอนเนี่ยก็คือแอนโดรมอนแอนโดรมอนเข้าต่อสู้กับโอโรจิมอนแต่ว่ากลับทำให้หมู่บ้านของเกโคมอนเนี่ยพังทลายลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้รู้เออจากการที่พวกเด็กๆเนี่ยเข้ามาเจอกับทางพวกเกโคมอนนะครับพอได้รู้เรื่องราวตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องคิดว่าต้องกำจัดโอโรจิมอนแล้วนะครับแล้วพวกเกโคมอนก็ขัดขวางนิดนึงแล้วว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้หรอกไอโอโรจิมอนมันเก่งนะครับแล้วเสร็จปุ๊บพวกเกโคมอนก็ได้รับการเตือนสติจากกาโดรมอนนะครับกาโดรมอนก็เป็นดิจิมอนที่ถอยร่างวิวัฒนาการมาจากแอนโดรมอนนะครับกลายเป็นร่างตัวเต็มวัยนั่นเองนะครับก็มาบอกว่าความสุขของพวกเกโคมอนน่ะน่าจะเป็นการร้องเพลงอย่างมีความสุขไม่ใช่เหรอแล้วทำไมต้องยอมจำนนต่อโอโรจิมอนที่มารุกรานแบบว่าความสงบสุขของพวกนายด้วยล่ะนะครับแล้วเกโคมอนก็ตัดสินใจที่จะช่วยพวกเด็กๆนะครับโดยการที่ว่าส่งไอ้ถังเหล้านะครับไปให้โอโรจิมอนโดยที่พวกเด็กๆเนี่ยซ่อนตัวไปด้วยนะครับผมเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ให้ความช่วยเหลืออย่างดีนะครับกับพวกเด็กๆเนาะแม้ว่าในเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ใช่ภารกิจหลักซะทีเดียวนะครับเป็นการที่ว่าไปพานพบกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับเออก็ถือว่าเป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับที่เกโคมอนให้ความช่วยเหลือกับพวกเด็กๆนั่นเองครับผมแล้วก็ในศึกนี้เนาะเราจะได้เห็นว่าหลังจากที่ปราบโอโรจิมอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเกโคมอนเขาก็มีการร้องเพลงกันอย่างมีความสุขนะครับว่าแบบว่าสันติภาพของพวกเรากลับคืนมาแล้วนะครับผมอ่าเกโคเกโคไปนะตัวที่เก้าของคลิปนี้ก็มาจากภาคที่แล้วครับผมคือจินลงมอนนั่นเองครับผม แต่ว่าต้องบอกก่อนจินลงมอนในภาคนี้กับจินลงมอนในภาคที่แล้วเป็นคนละตัวกันนะครับก็คือว่ามันเป็นดิจิมอนหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะปกปักรักษาสี่ทิศของโลกดิจิตอลนะครับในภาคนี้เราจะได้เห็นครบเลยครับผมเจียนอูมอนเนาะแล้วก็ไบฮูมอนจินลงมอนแล้วก็ซูเซมอนนะครับซึ่งสี่ตัวเนี้ยผมจะบอกว่าคนที่ดูท่าทางเป็นมิตรที่ดีที่สุดเลยเนี่ยของพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็คือจินลงมอนนี่แหละครับเพราะว่าจินลงมอนเนี่ยเขามาช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกจากการที่ต่อสู้กับซูเซมอนนะครับเพราะว่าถ้าซูเซมอนเอาจริงเนี่ยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็คงเอาชนะไม่ได้นะครับแล้วก็จินลงมอนเข้ามาขวางแล้วก็บอกว่าถ้าพวกนายอยากต่อสู้นะแล้วก็ไปต่อสู้กับศัตรูที่แท้จริงนะครับศัตรูที่แท้จริงก็คือดิลิปเปอร์นั่นเองนะครับซึ่งจินลงมอนเนี่ยเข้ามาช่วยเข้ามาขัดขวางไว้นะครับแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนานาว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยโลกดิจิตอลในจักรวาลของภาคเทมเมอร์เนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงนะครับเออก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลือกับพวกเด็กๆแต่ผมต้องบอกก่อนว่าจินลงมอนเนี่ยมีความเป็นกลางสูงมากนะครับแต่ว่าจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแม้ว่าฝ่ายนั้นจะเป็นมนุษย์ก็ตามนะครับหรือจะเป็นแบบว่าคนเล็กคนน้อยก็ตามเนี่ยเขาจะไม่เข้าข้างใครเลยนะครับเขาจะเชื่อมั่นในการตัดสินใจของเขาแล้วก็มีความยุติธรรมในแบบของเขานะครับเออถือว่าเป็นอีกโปรไฟล์หนึ่งที่อ้างอิงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าในภาคเทมเมอร์แล้วก็ภาคของดิจิมอน Zero Two เนี่ยเขาก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ทำบทบาทที่คล้ายๆกันเนาะก็คือเรื่องราวของการบอกเล่าเรื่องราวการเตือนเหตุภัยร้ายที่จะเกิดขึ้นกับโลกดิจิตอลต่างๆนานานะครับเออถือว่าเป็นอีก story หนึ่งที่ค่อนข้างจะให้เห็นว่าจินลงมอนเนี่ยในบรรดาสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วดูเขาเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะโอเคที่สุดแล้วนะครับผมเออเทียบกับซูเซมอนที่แบบมีความดุดันมีความโหดร้ายเกลียดชังมนุษย์นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของแปดดิจิมอนนะครับที่เรียกว่าญาติดีกับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกพวกเทมเมอร์นะครับในภาคของเทมเมอร์นี้นั่นเองครับผมถ้าผู้ชมฟังมาแล้วรู้สึกว่าชอบตัวไหนมากที่สุดก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมสำหรับตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าก็ถ้าให้ชอบเนี่ยผมชอบคุรุมอนที่สุดเลยครับผมเออมันดูแบบว่าญาติดีแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแล้วก็ของตัวอื่นผมอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ใช่ภารกิจหลักนะครับมันไม่ใช่ภารกิจหลักคือการไปเจอโดยบังเอิญแล้วก็มี story ให้พูดถึงนะในคลิปนี้ได้เฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบมีเส้นเรื่องหลักผมก็เลยรู้สึกว่าแทบจะทุกตัวเลยมันไม่ค่อยมี Impact ขนาดนั้นนะครับเรียกว่าคุรุมอนเนี่ยผมรู้สึกว่า Impact เยอะสุดนะครับรองลงมาก็จินลงมอนเนาะส่วนตัวอื่นก็เฉยๆครับผมอ่ะว่ากันไปตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ